خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
ดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ACE 515 นะครับ อยากมาโชว์นะครับผมวันนี้ว่าเราทำเพชรกันยังไงในวันพฤหัส มาพาม สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจก็เชิญชมดูคลิปกันต่อได้เลยครับ มีเพื่อนๆถามกันมาบ่อยมากนะครับผมว่าวันพฤหัสทำเพชรกันยังไง
نعيش حياتي،
จำไม่เข้าใจก็ตามผมมา
ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
กันได้เลยครับ เริ่มกันเลยครับกับการใช้เหรียญในตัวสีม่วงปลดล็อก skin ที่1ถึง10
ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم،
หลังจากนั้น เราก็ปลดล็อก skin ที่ 2ตัวสีม่วง
دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
1ถึง 10
خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم
ถ้าเรามีเหรียญพอ
من الماضي نتعلم،
เราก็ปลดล็อก skin ที่3 1 ถึง 10อีกเช่นเคย
دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. تبقى هكا ديما راسي عطية قيمة، فرحانة وكنغني، ما تقطعني تنسيمة،
สำหรับท่านที่ไม่ เข้าใจการได้เหรียญนั้น ท่านต้องแลกเก็บไว้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันนี้
علاش نعذب راسي،
จนถึงวัน
عطي أنا إحساسي ليه ما يفهمني، خليني وحدي نقاسي.
พฤหัส เหรียญจากตัวสีม่วงคืนนั้นคือต้องเข้า skin ที่4ของตัวสีส้มนะครับ มีเหรียญพอเราสามารถปลดล็อก skin ที่4 1ถึง10ได้เลยครับ ท่านจะอัพ skin ที่4ได้นั้นท่านต้องมี EXP สีส้มมากพอนะครับ ป้อยป้อยป้อยโยโย ตั๋วในวันนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้แลกก่อนนะครับผมไว้ฉุกเฉิน
ناخد أنا راحتي لي فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم دنيا
ทุกคนรู้หรือไม่ การแลกตั๋วนั้นต้องใช้ทองนะครับผม ถ้าใครทำทองเก่งๆแลกได้ตามสบายนะครับ มันเกี่ยวพันกับโรงแรมและลานประลอง
ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم، خلوني نعيش حياتي ناخد
ยิ่งลานประลองกับโรงแรมเวลสูงเท่าไหร่เราก็แลกตั๋วได้มากขึ้นเท่านั้น
ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات
นี้นะครับผมขอแนะนำให้ใช้ตั๋วสีฟ้าและสีม่วงเท่านั้น ตั๋วสีส้มเก็บไว้นานๆไปเลยครับพี่น้อง ยิ่งเก็บตั๋วสีส้มได้มากเท่าไหร่โอกาสที่จะได้กดในกิจกรรม ได้ฮีโร่เด็ดๆเยอะมากครับเพื่อนๆ นี่ หลังจากท่านทำกิจกรรมเปิดเพชรได้3กล่องแล้ว ให้ท่านหยุดนะครับ เพื่อทำในกิจกรรมชั่วโมงถัดไปอีก3กล่อง ชั่วโมงละ3กล่อง วันหนึ่งท่านมีโอกาสได้เพชรถึง 100,000 เพชร
مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها
แต่ท่านจะได้เพชรก็ต่อเมื่อท่านแลกเหรียญเก็บไว้ทุกวันนะครับ
ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
แล้วอย่าลืมว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่จะทำให้ท่านได้เพชรในทุกๆวัน
ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم،
เนื่องจากกิจกรรมในวันนี้ หากท่านทำเพชร ในวันพฤหัสท่านจะได้สปีดฝึกฝนทหารในวันศุกร์นะครับ
ما تخطاني التبسيمة، علاش نعصب راسي نعطي أنا إحساسي اللي ما
ถามว่าทำไมวันนี้ถึงเป็นกิจกรรมเริ่มต้น นั่นก็เพราะกิจกรรมทหารในวันพรุ่งนี้ ท่านจะได้สปีดค้นคว้าและสปีดอาคารของวันอังคารและวันพุธนะครับ วันนี้โดนไปหลายหลุมนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วไม่เข้าใจกรุณารีเพลย์วิดีโอดูใหม่นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดตัดตะไคร้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบผมนะครับ ก็ตามผมไปได้ที่ 515 นะครับผมกำลังมันเลยครับ <laughs>